การสมัครค่า Chatfule นะครับ สมัครบัญชี Chatfule ก็พิมพ์ไปเลย Chatfule แบบนี้เข้ามาปั๊บเราจะเจอหน้านี้เลยนะครับ ก็เข้าไปนะครับ ตรงนี้เราสามารถ สมัครเป็น free trial นะครับ คลิกเข้าไป รอสักครู่นะครับ ตัว Chatfule เนี่ยมันจะเป็นบอทนะครับ ตอบโต้ นะทำให้มันจะมี เอ ไอ ด้วยนะครับ ตรงนี้เราก็สมัคร with Google เลยก็ได้ครับ ใช้เป็นอีเมล โรงเรียนก็ได้ หรือใช้อีเมลส่วนตัวก็ได้นะครับ ก็กดดำเนินการต่อ เพื่อ เชื่อมต่อกับเพจ Facebook นะครับของตนเอง โอเค ตรงนี้ก็จะถามว่า นะครับ ข้อมูลของเราเราจะใช้ โปรแกรมเนี้ยบอทตัวเนี้ยกับแอปพลิเคชันอะไร ตรงเนี้ยในบอทตัวนี้มันสามารถทำได้ ทั้ง Instagram WhatsApp ได้หมดนะครับ ตรงนี้ เป็นในส่วนข้อที่สอง Business Primary อ่า Business ไหม เขาถามว่าของคุณเป็นอันนี้ไหมก็ไม่นะครับ ก็เป็น Other นะครับ อ่ะ bot building ก็ได้ แล้วก็ ตรงนี้เราก็เลือกไปเป็น bot develop นะครับ ใช้ อ่ะเราตอบตอบไปเถอะครับ ครูก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน โอเค อ่ะสคริปต์นะครับ ทีนี้มันจะถามว่าหน้านี้นะครับ เราจะทำการเชื่อมต่อกับ Facebook Page หรือไม่ แล้วก็ Connect นะครับ โอเค ตรงนี้ให้ใส่รหัส Facebook นะครับของเราเนาะ ดูนะครับ ก็ยืนยันมันนะครับ โอเคเดี๋ยวผมนึง อ่ะ ก็ ต่อเลยนะครับ ก็เป็นเรื่องสร้างแฟนเพจขึ้นมา หนึ่งอัน ตรงนี้ก็จะเป็น กูจะใช้คำว่า home chat นะครับ control home chat ละกันนะสองอย่างนะครับ ก็ตรงนี้ก็เลือกไปเป็น อ่า เป็นการศึกษาก็ได้ ศึกษา มีไหมไม่มีก็อะไรก็ได้ครับเลือกไปเถอะ นะครับก็สร้างเพจมาขึ้นมานะครับเพจหนึ่ง ต้องใช้ตัวเล็กเหรอโอเค home chat แล้วก็สร้างเพจขึ้นมาหนึ่งเพจนะครับ รอนะครับรอสักครู่ โอเค แล้วกดถัดไปเรื่อยๆนะครับข้ามไปเลย นะครับ เราก็จะได้ เพจเพจหนึ่งนะครับขึ้นมานะครับ มาดูนะครับ โอเค ก็ โอเค นะครับ เราจะได้เพจมาเพจหนึ่ง นะครับตรงนี้ เสร็จแล้วกลับไปที่แชร์ตรงนี้นะครับเราก็ refresh หนึ่งครั้ง นะครับเราดำเนินการต่อ